บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้อง
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีคร้
โอ ได้หลายัใช่ปะ
บ
ครับ
บ่าวเบี้ยว
มื้อนี้ก็สิมาเก็บเห็ดกับแม่เทียมนะครับ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
ขอจากดอกแน่บ่าวเบี้ยว
นะครับพี่น้องเพิ่นก็มาตามมา
เออขอจากดอกก็ได้บ่าวเบี้ยวเด้อ
วางวางวาง
ขอจากดอกก็ได้บ่าวเบี้ยวเด้อ พร้อมแน่
นี่ครับพี่น้อง
ให้ลงให้แม่บ่าวสัก ยายบัวมาหยาดเห็ดบ่าวเบี้ยวแล้ว
เอาเบี้ยว เห็ดยายบัวมาหยาดบัดนะ
ยายบัวมาหยาดบ่าวเบี้ยวแล้วขอจากหมู่นี่เด้อขอจากดอกให้เด้อสิ
นั่งจ้าไป
บ้าบ่ได้นั่งดอกยาย
ครับ
บ่หลายดอกก็พอแกงก็พอดอก
ออกหมูใหญ่อยู่ครับ
หาสินะ
ข่อยหกก็มาน่ะ ก็มาเอาใส่ หมูขี้มายาย
โอ้ครับ เช้านี้พี่น้องมันมาแต่เช้าก็ได้หลายนะครับเนาะ
ขี้เหมยก็มาต้นไปตัว
เขามานำกันนี่แล้ว
ไปใส่บัดน่ะ
บ่ได้
โอ้โหเหรอครับพี่น้อง พี่น้องเขาก็มาเก็บน้ำ
หัวก็เขาก็ได้
บ่าวเบี้ยว
หัวกันพอ
เออได้เห็นเก็บก็ได้ได้เห็นเก็บเอาดอกพี่ก็ได้
หัวละ
บ่ดอกว่า
ได้สามสี่ห้าดอก
หาไปใส่นะ
ว่าเขาได้ไปใช้เขาก็
โอ้นี่ครับพี่น้อง สองดอกครับ โอ้ อยู่ไกลต้นไผ่เนาะแข็งว่ะ
ขาหักไผ่
หักไม่นะคะหัก
ขามันนะครับมกมก โอ้โหนะครับ นี่เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับเฮาเลาะแบบนี้อีกนะครับโอ้ครับพี่น้องขอบคุณนะครับแม่เทียนกันเลยมื้อนี้แม่มันพักสักกับมาน้ำเนาะครับเนาะมื้อนี้แม่เทียนก็มาเก็บเห็ดน้ำกัน แม่เทียนมาหามาเก็บเห็ดเลยนี่
นี่นี่นั่น
ครับ
มีดผู้ใดว่าเอามีดน่ะ
มีดบ่าวเบี้ยวครับมีดบ่าวเบี้ยว อันนี้บ่าวเบี้ยวมีดพันสักมากินเลย
เออ
ได้เลยนะเห็ดอ่ะ
โอ้
เห็ดจะอยู่นี่ละ
หาเห็นดีเลย
นะครับพี่น้องสามดอกงามๆครับน้องอยู่ทางยางครับ
หมดตะพลครับพี่น้อง
มอเตอร์พ่นอยู่ทางยางก็ดี โอ้ ครับนี่เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เห็ดปวกใหญ่บางอย่างนี่พี่น้องเพิ่นก็มาขอเก็บน้ำ โอ้นะครับ
เปล่าแล้วสิ
โอ้เดี๋ยวหาเลาะอีกนะครับเนาะ โอ้พี่ครับพี่น้องเอ้ย หาเลาะอีก
เป็นว่ามีข่อยบ่เข้าบ่ได้ดอก นับดอกไปญาติกันนะ
ครับ พี่น้องมันก็มาเก็บเห็ดนำนะครับเนาะ โอ้ ครับ ค่อยๆ ดึงเอา มีแต่ขาใหญ่ครับ ญาติเห็ดกันครับ เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลยครับ เอาเลย
ขอจักดอก
โอ้ นะครับ พี่น้องมันก็ได้ เห็ดเป็นหัวตะขึ้น หัวตะโพนะครับเนาะ
อ๋อ พ่อแม่
โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยก็ลองของเขา
โอ้ นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็มาเก็บเห็ดด้วยกันเนาะครับ ได้หลายบ่ครับ พี่น้องเพิ่นหัวตะมา โอ้ เห็ดขึ้นหัวตะโพเนาะครับเนาะ เห็ดหัวตะตื่น
บ่เห็นนำหมู่อยู่เนี่ย
สุนเอาทั้งชั่วหากันมาว่าคนหากันเอาเห็ด
เพิ่นงมหม่องเก่าอยู่ เพิ่นยังได้อยู่ โอ้ย ยายเจ้า บ่ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่ ตู้เลี้ยงทาง
นะครับ พี่น้องเพิ่นก็ได้ เฮ็ดนำกันครับ
ม่วนครับพี่น้อง มาหลายคนเนาะ
ครับ มื้อนี้ม่วนครบเลยมื้อนี้ เห็ดเป็นหัวออก
โอ้ หากันไปนำมานะ
โอ้ ม่วนกรุ๊บครับมื้อนี้
พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเนาะ มาประมาณ 10 กว่าคนพุ้นละ
หาหลีเนาะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าหัวอันเห็ดเพิ่นก็หัวต้าน โอ้ นี่ พ่ออีกแล้ว
เป็น 10 เนาะ เอาเดียว
ที่บ้านที่เห็น เห็นอยู่หม่องเดียวกัน
โอ้ พี่น้องมาหลายครับ เก็บเห็ดม่วนครับมื้อนี้ เห็ดมันปวกใหญ่ครับ รอบนี้ครับ เราคนก็ลางานมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ เห็ดปวกใหญ่ออกเนาะ เพิ่นก็ลางานมาเก็บเห็ดก่อนครับ ม่วนครับ เก็บเห็ดก็ได้
เห็ดหัวก็สิออกเนาะ
ครับ เดี๋ยวเราลองเลาะหาทางนี้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ นะครับ พี่น้องมันก็ได้แซวซ่าอยู่นะครับเนาะ
บ่มาเนาะ
ม่วนหลาย นะครับ เห็ดแม่เทียนก็ได้ตะกร้าหน่อย เก็บเต็มแล้วครับ
ครับ
เออ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะครับเนาะ งามๆครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นเห็ดแม่เทียนครับ ญาติบ่าวเบี้ยวก็ไปเก็บซอยแม่เทียนนะครับเนาะ มื้อนี้แม่เทียนกับมานำกันครับ กับบ่าวเบี้ยวกับพันศักดิ์
โศกอยู่
หมานอยู่ครับมื้อนี้ก็เลย
โศกได้กิน
ครับ เดี๋ยวเราเลาะหาอีก
ไปอีก หาอีก
แปนเติดๆว่าแม่ พี่น้องเพิ่นเก็บเห็ด <laughs> เออ พี่น้องไทบ้านก็มาเป็น 10 กว่าคนเนาะ <laughs> ม่วนกรุ๊บเลยพี่น้อง พี่น้องไทบ้านเพิ่นก็ 10 กว่าคนละเมื่อกี้ พากันเก็บอยู่อันเลาะกอไผ่เนี่ยเนาะ <laughs> โอ้
ก็มีเงินเก็บบ่ทันเลย ว่าจะเก็บใจเย็นเดี๋ยวบ่ได้เด้อครับ เก็บเห็ดปวกนี่ ถ้าพี่น้องมันมาหลายนี่ ก็ต้องฟ้าวเก็บเพื่อนแล้วครับ ใส่ความเร็ว พี่น้องมันมาหลายครับ เห็ดปวกนี่ออกนี่เป็นหาวกันนะครับ เห็ดเป็นขอ
โอ้ มุนเอเลนะ บ่าวเบี้ยว เพิ่นนะครับ พี่น้อง
ปลาจนแปนครับ ตรงไหนมีเห็ดนี่
ห้อยพี่น้องกันไทบ้านเพิ่นกิมเนาะ นะครับ
นี่ละ บ่าวเบี้ยวก็เลยมาเคลียร์หาแต่น้ำก้นมัน โอ้ ม่วนกรุ๊บเลยนะครับมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นมาญาติเห็ดนำแม่เทียน แม่เทียนเป็นคนพ้อครับ พี่น้องเพิ่นก็มาขอเก็บนำ ก็ต้องให้มันเพิ่นเก็บนำเนาะครับเนาะ ขอเก็บ
ญาติกันม่วนกรุ๊บดี
ครับ ต้องเคลียร์หาจนแปนหมดแล้วครับ โอ้ บัดละบ่บัด
เพิ่นบ่มาญาตินี่ ม่วนดีเนาะ
นี่ครับ เคลียร์มา
เคลียร์อีกสิ
เคลียร์ขึ้นมายังบ่พออยู่ครับ เห็ดมันหัวตะโพเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ บางขามัน โอ้ ดอกนี้เขาเจ้าเคลียร์จะดอกแตก พู้นนะครับ ขาเพิ่นบ่ธรรมดา
ครับ
นี่ครับ ครับ ยังหาอีกครับ โอ้ เคลียร์หา เคลียร์ไปเคลียร์มานี่แหละครับ ก็ยังพ้ออยู่เนาะครับเนาะ นี่พี่น้องมันก็ยังพ้ออยู่ครับ บ่าวเบี้ยวหัวตะเกียบไปเลย พี่น้องมันเคลียร์ไว้อีกก็ยังพ้ออีกนะครับ เพราะว่าเห็ดมันอยู่ในดินก็มีครับ หัวตะโพ ม่วนครับมื้อนี้ หาเก็บเห็ดปวก
พี่น้องไทบ้านเอาวันนี้บ่าวเบี้ยว มูลเอเล่ได้พ้นนะ ครับพี่น้อง
ปลาจนมึนนะครับเนาะ
น้องไทบ้านมันก้นเอาเห็ดครับ
ธรรมดาครับ ฤดูกาลเห็ดปวกใหญ่ ของหายากครับผม
เบิดคักแล้วบ่เนี่ย บ่าวเบี้ยวอยู่พ้นเนี่ย
เนี่ย
ครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวเพิ่นหาจนแปนแล้ว
ครับ ต้องเคลียร์หาอีกรอบนึงครับ
เห็ด
รอบแรกเอาไปละ
ครับ
เพราะว่าลางเทื่อเนี่ยเพิ่นนั่นโผล่หน่อยเดียวนะครับพี่น้อง โผล่ออกมาจากดินนะครับ ก็ตรงที่ละครับ มันไปเคลียร์หาที่นะ
มันเกิดเป็นสายยาวไปเลยเนาะ บ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ
ครับ ลองไปตาม
โอ้ ที่
ป่าไผ่นะครับพี่น้อง
เก็บนำกันนี่แหละครับ ม่วนคักเลยครับงานนี้
พี่น้องไทบ้านมาหลายม่วน <laughs> แย่งเห็ดกันครับพี่น้อง
ม่วนครับ ม่วนมื้อนี้ มาเก็บเห็ดกับแม่เทียนนะครับเนาะ
ครับ
พอได้อยู่ได้กิน
มันจะเป็นป่าไผ่ริมถนนแบบนี้เนาะ เกิดตามสายป่าไผ่
นี่ครับ เพิ่นจะมักอยู่นำสิ น้ำเหียเฮาก็ไกล โอ้ นี่ครับ กับแม่เทียนเก็บใส่กัน นี่บ่าวเบี้ยวก็มาหา นี่นะครับ หาใส่แม่เทียนพ้อหมู่เดียวครับพี่น้อง พุ่นน่ะ นี่นะครับ ผลงาน มื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็มาเก็บซอยแม่เทียนพ้อหมู่เดียวนะครับพี่น้อง เด็ดเทิงกับตาหน่อย พี่น้องเพิ่นก็หลายครับ มื้อนี้เต็มป่าเลยครับ โอ้ย อย่าเป็นเก็บบ่ทันครับ พี่น้องเพิ่นก็มาขอเก็บนำนะครับเนาะ กับแม่เทียนเพิ่นขอเก็บนำมันบ่าวเบี้ยวกับแม่เทียน ก็เลยให้เพิ่นนั่นได้เก็บนำกันล่ะครับ แบ่งล่ะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหาเก็บเห็ดปวกใหญ่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้เห็ดปวกใหญ่ออก พี่น้องเพิ่นก็หลายหลายครับ ม่วนครับ มื้อนี้ม่วนครับ <laughs> เก็บเห็ดนำกันแล้วก็ญาติกันไปนำครับพี่น้อง ม่วนกุ๊บป่าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวจะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากไปนำเด้อครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับแม่เทียนแล้วก็พรานศักดิ์ลาพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ
บ่าวศักดิ์สวัสดีครับ